ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเฮียพงศ์ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับสำหรับท่านนะครับ1คู่นะครับทีเด็ดเน้นๆนะครับต่อวันวันละ1คู่สำหรับช่อง YouTube นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วมารับทีเด็ดแล้วนะฮะทีเด็ดย้ำนะครับว่าฟรีนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับก็ก่อนไปวิเคราะห์ของบอลค่ำคืนนี้นะครับเฮียก็จะสรุปผลเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานเฮียให้ไปที่คู่รัสเซียนะครับคู่รัสเซียเป็นบอลโลกนะครับเป็นบอลโลก ระหว่างสโลวาเกียพบกับรัสเซียนะครับคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันจริงๆนะครับตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ จบครึ่งแรกสโลวาเกียนำไปเลยฮะ 1-0 นะเหมือนบอลคนละทรงเลยนะฮะบอลรัสเซียกับสโลวาเกียบอลแพ้ทางจริงๆนะครับ ก็ ทีมอันดับ 39 ของโลกมาต่อครึ่งควบลูกเฮียคิดว่ามีของนะครับตายกันทั้งโลกนะครับเพราะว่าทุกท่านเทไปฝั่งรัสเซียกันเยอะเลยนะครับก็จบไปด้วยสกอร์2-1นะครับ ก็เสียเต็มกันไปนะฮะเสียเต็มกันไปสำหรับรัสเซียเมื่อคืนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเรามีกำไรมาหลายวันติดแล้วนะฮะบอลโลกช่วงนี้จับจุดยากนะครับเพราะเป็นนัดแรกนัด2นะครับ ต้องให้หลังชนฝากันนะครับหรือว่าแต้มที่ว่ามี เขาเรียกว่าอะไรฮะแต้มใกล้ที่จะเข้ารอบนะฮะหรือว่าเบียดกันเข้ารอบตอนนั้นคือจะเต็มที่กันแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงตบเด็กของแต่ละทีม ของขาใหญ่ของแต่ละสายนะครับก็เมื่อวานรัสเซียแพ้ไปนะครับแพ้ไป2-1ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะสายสวนก็ รับทรัพย์กันไปนะครับสวนได้นะครับชอบก็ตามนะฮะชอบก็ตามขัดสวนสวนได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะอันนี้เป็นบอลฟรีๆหน้าห้อง YouTube นะช่อง YouTube ของเฮียนะครับไม่ว่ากันอยากสวนสวนไปเลยนะครับไม่ว่ากันนะก็วันนี้นะวันนี้ก็จะวิเคราะห์บอลโลกอีกหนึ่งคู่นะครับ วันนี้จะไปวิเคราะห์ที่กลุ่ม F นะครับเป็นคู่ระหว่างสกอตแลนด์พบกับหมู่เกาะแฟโรนะครับ บอลกลุ่ม F อันดับหนึ่งของกลุ่มคือเดนมาร์กนะครับเดนมาร์กเตะ2นัดนะครับ2นัดมี6แต้ม6คะแนนนะครับแล้วก็ออสเตรียนะครับมีเตะ2นัดเช่นเดียวกันนะครับมี4แต้มนะครับสกอตแลนด์นะฮะ2นัดมี2คะแนนนะครับ เนื่องจากเสมอมาทั้ง2เกมนะครับของสกอตแลนด์เดี๋ยวไปดูฟอร์มนะฮะเดี๋ยวไปดูฟอร์มกันนะครับส่วนหมู่เกาะแฟโรนะฮะ2นัดแพ้1เสมอ1นะครับมี1แต้มนะครับอิสราเอล1แต้มมอลโดวา1แต้มนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะเบียดกันนะฮะเฮียมองว่ามีประมาณ3ทีมนะครับอันดับ1ก็เดนมาร์กเลยนะครับเดนมาร์กออสเตรียแล้วก็สกอตแลนด์นะครับสกอตแลนด์อยากวันนี้นะครับสกอตแลนด์ถ้า อยากเบียดขึ้นไปอันดับ2นะฮะต้อง ชนะในเกมนี้ให้ได้นะซึ่งเขามีโอกาสแล้วนะครับซึ่งพบทีมอย่างหมู่เกาะแฟโรนะฮะทีมคนละชั้นกันเลยนะครับไปดูที่บ้านผลบอลกันก่อนเลยนะครับบ้านผลบอลเปิดราคามาที่ระหว่างบอลคู่นี้สักครู่นะครับ บ้านผลบอลเปิดราคามาที่2ลูกนะครับ 2 ลูกทั้ง2 rate 2ราคาเลยนะครับน้ำแรกขาวนะฮะน้ำที่2 -10นะฮะทางด้านทีมสกอตแลนด์เป็นต่อนะครับทีมสกอตแลนด์อยู่อันดับ 48 ของโลกนะครับส่วนหมู่เกาะแฟโรอยู่อันดับที่ 107 ของโลกนะครับ หมู่เกาะแฟโรยิงโชว์สาว <laughs> ดูบ้านผลบอลเขาวิเคราะห์มานะครับเชื่อไม่ได้เลยนะครับบ้านผลบอลนี่เชื่อไม่ได้เลยเราเพียงแค่เอาราคามาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็มาดูฟอร์มการเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเปรียบเทียบของ Bet365 กันบ้างนะฮะเป็นเว็บของเมืองนอกนะครับ Bet365 เปิด rate ราคามาที่เท่าไหร่นะครับ Bet365 เปิดราคาแรกมาที่ราคา 2 ลูกนะครับ2ลูกน้ำทางฝั่งสกอตแลนด์น้ำ 0.96 นะครับฝั่งหมู่เกาะเฟโรน้ำ 0.97 นะครับถือว่าเป็นบอลสูสีกันมากนะฮะบอลคู่นี้นะครับ สูสีแต่ว่าสกอตแลนด์ต่อนะครับต่อทั้งอันดับโลกต่อทุกอย่างเลยนะครับแล้วฟอร์มการเล่นวันนี้ เป็นใจนะครับสกอตแลนด์ได้เฝ้าบ้านนะฮะเล่นในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็ rate ราคาต่อมาที่ 2 ลูกถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพง rate under over นะครับมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เลยนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับ สูงกว่าหรือว่า under over นะครับน้ำ 0.97 นะครับ under น้ำ 0.93 ราคาไม่ผันผวนมากนะครับราคาไม่ผันผวนมาก แต่ที่ผันผวนคือ rate ราคาที่2นี่ฮะ2ครึ่งควบ3น้ำเพิ่มไปเยอะเหลือเกินนะครับน้ำฝั่งสูงกว่านะครับแล้วก็น้ำฝั่ง under ลดลงมาเหลือ 0.85 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งคู่เลยดีกว่านะครับสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมานะครับสักครู่ มาแล้วนะครับสถิติของทั้งคู่นะครับเป็นทางด้านสกอตแลนด์นะครับ เปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโร 3-0 ต้องย้อนไปถึงปี 2010 เลยนะครับ11 ปีที่แล้วเลยนะครับหมู่เกาะแฟโร แพ้สกอตแลนด์นะฮะปี 2007 นะฮะสกอตแลนด์ชนะ 6-0 ปี 2006 นะครับปี 2003 สกอตแลนด์ชนะ 3-1 นะครับ ปี 2002 นะฮะเสมอด้วยประตู 2 ประตูต่อ 2 นะครับ เหมือนบอลแพ้ทางนะครับเหมือนเมื่อคืนเลยนะฮะบอลคู่ระหว่างรัสเซียที่เฮียให้เล่นไปที่รัสเซียนะครับเฮียมองว่ารัสเซียยังไงก็เก็บชัยชนะได้ไม่ยากนะครับบอลแพ้ทางจริงๆนะฮะคิดไว้แล้วนะครับวันนี้เหมือนกันนะฮะแล้วสกอตแลนด์ได้เปิดบ้านสังเกตตรงนี้ฮะ สกอตแลนด์เปิดบ้านเมื่อไหร่นะฮะชนะ 3-0 ชนะ 6-0 ชนะ 3-1 นะครับ ในเกมในบ้านของเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับของสกอตแลนด์นะชนะทั้ง 3 เกมนะครับไปเยือนก็ยังชนะอีก 2-0 นะครับ นี่ฮะกินราคาเต็มหมดเลยนะฮะกินราคาเต็มราคาเต็มหมดเลยนะฮะกินเต็มทุกราคานะครับ แต่ฟอร์มล่าสุดของเขาที่เฮียได้บอกไว้แล้วนะครับฟอร์มล่าสุดของเขาล่าสุดนะฮะมาดูฟอร์มสกอตแลนด์กันฮะล่าสุดเสมออิสราเอลมา 1-1 นะครับแล้วก็เสมอออสเตรีย2-2นะครับก็เก็บได้เพียง2แต้ม2คะแนนเองนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นไปแพ้อิสราเอล 1-0 นะครับแพ้สโลวาเกีย 1-0 นะครับแล้วก็เสมอทางด้านเซอร์เบีย 1-1 นะครับ ฟอร์มถือว่า ไม่ดีเลยทีเดียวนะฮะ แพ้2เกมนะครับเสมอ3เกมนะฮะอยู่ระดับกลางๆถึง ระดับล่างเลยนะครับที่ว่าฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าไม่ดีนะฮะ ไปดูฟอร์มตรงนี้กันบ้างนะครับ ทางด้านหมู่เกาะแฟโรก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับล่าสุดแพ้ออสเตรียมา3-1นะครับ เสมอมอลโดวา 1-1 นะครับ เสมอมอนต้า 1-1 เสมอรัสเวียนะครับรัสเวีย 1-1 นะครับแล้วก็แพ้ลิทัวเนียไป2-1นะครับ แพ้2เกมเสมอ3เกมนะครับสำหรับทีมอย่างหมู่เกาะแฟโรนะครับไปเยือนทั้งนั้นเลยนะครับไปเยือนทั้งนั้นเลยแล้ววันนี้ เฮียมองว่ากลับออกจากสกอตแลนด์นี่น่าจะโดน2เม็ดไปอย่างต่ำนะครับวันนี้นะเดี๋ยวไปดูเลยราคาว่ามีราคาที่ว่าเล่นแล้วปลอดภัยไหมนะครับเหมือนที่เฮียวิเคราะห์นะครับเหมือนที่เฮียวิเคราะห์เลยนะครับสกอตแลนด์วันนี้นะครับ ต้องการแต้มมากนะฮะถ้าเขายังอยู่ที่เสมออยู่เขาจะเพิ่มมาเป็นแค่3แต้มนะครับแล้วแต่ละนัดเขาต้องเจอของแข็งทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งสกอตแลนด์ก็ยังไม่ได้เจอกับเดนมาร์กนะครับยังไม่เจอกับเดนมาร์กยังไม่ได้เจอกับพวก ทีมเต็งๆนะครับก็นัดนี้นะครับเป็น เลิกงามยามดีแล้วฮะที่เขาต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับในบ้านของตัวเองนะครับเพื่อเบียดคะแนนขึ้นไปเป็นอันดับ2ของตารางให้ได้นะครับชนะวันนี้เพิ่มอีก3แต้มเป็น6แต้มนะครับ เดนมาร์กถ้าเดนมาร์กเสมอหรือแพ้นะครับเดนมาร์กก็ยังอยู่ที่6แต้มนะฮะเขาสามารถเบียดขึ้นไป มีสิทธิ์ขึ้นไปถึงอันดับ1เลยทีเดียวนะฮะสำหรับทีมอย่างสกอตแลนด์ถ้ายังอยากจะลุ้นเข้ารอบต่อไปในบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ เฮียมองว่าวันนี้สกอตแลนด์ชนะแน่นะครับแต่ที่จะชนะขาดไม่ขาดเดี๋ยวไปดูที่ rate ราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูที่ rate ราคานะครับวันนี้เฮียมีเว็บที่มานำเสนอนะครับ rate ราคาหน้าเว็บ UFA Bet Mo Fun นะครับย้ำนะครับขอฟังอีกรอบนึงฮะ UFA Bet Mo Fun ตอนนี้เฮียย้ายมาเล่นเว็บนี้แล้วนะครับ ราคาค่าน้ำของคู่นี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูง่ายนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนFC เป็นแฟนของเว็บยูฟ่านะฮะยูฟ่าสนใจที่อยากมาเล่นเว็บเดียวกับเฮียยูฟ่าเบ็ดก็คือตัวเดียวกันฮะหน้าบ้านหลังบ้านตัวเดียวกันหมดนะครับเพียงแค่เรา มั่นใจนะครับเฮียก็มาเสริมความมั่นใจเรื่องการฝากถอนให้มันมั่นคงนะครับเพราะว่าเว็บโมฟันเขาฝากถอนมั่นคงอยู่แล้วนะฮะและแอดมินบริการ 24 ชั่วโมง ตรงนี้เฮียการันตีให้1ส่วนแล้วนะครับอีกส่วนที่ 2 ท่านสามารถเลือกเองได้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับราคาน้ำก็สูสีนะฮะราคาน้ำดีกว่าที่อื่นแน่นอนฮะเฮียขอย้ำนะฮะแล้วก็มีการดูสดดูรายได้ในเว็บได้สะดวกสบายมากเลยนะครับสำหรับเว็บยูฟ่าที่ท่านเคยเล่นมานะครับสนใจไหมมาร่วมเป็นสมาชิก เว็บยูฟ่านะครับไลน์แอดก็ไลน์แอดโมฟันนะฮะแอดโมฟันก็ทักเข้ามานะฮะแอดมินบริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเฮียบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ อ่ะมาดูเรทราคานะครับเรทราคาสกอตแลนด์มีราคาเปิดราคามาที่ต่อ 2 เม็ดนะครับ ต่อลูกครึ่งควบ2นะครับต่อ2ควบ2ครึ่งนะครับ เรทราคาปลอดภัยสำหรับคู่นี้นะฮะสกอตแลนด์ถามว่าปลอดภัยไหมก็ ราคาเรทราคาที่น่าเล่นดีกว่านะฮะที่เฮีย อยากให้เล่นอยากให้ท่านเอาไปลงทุนนะครับ ให้เล่นราคาที่ลูกครึ่งควบ2นะฮะตรงที่เฮียวงให้ตรงนี้ครับ วงให้แล้วนะครับวงให้แล้วนะฮะลูกครึ่งควบ2ตรงนี้นะครับ น้ำ 0.78 นะฮะเป็นเรทราคาที่ท่านสามารถทำกำไรได้สบายๆเลยนะครับถ้า เป็นไปอย่างที่เฮียวิเคราะห์นะฮะนัดนี้ถ้าสกอตแลนด์อยากมีแต้มนะฮะอยากมีแต้มเพิ่มนะฮะแล้วก็มีโอกาสเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวโอกาสมากเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะที่เขา เจอทีมอย่างหมู่เกาะแฟโรนะฮะเขาน่าเก็บชัยชนะได้นะฮะเฮียมองว่า2เม็ดน่าจะผ่านนะฮะวันนี้น่าจะมีพวกสกอตแม็กโทมิเน่นะตัวทีมฟุตบอลอย่าง นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะลงสนามด้วยนะฮะตัวนี้ตัวเก่งเลยนะครับเพิ่งอายุน้อยๆเองนะครับเป็นทีมกำลังหลักของทีมชาติสกอตแลนด์ได้สบายๆนะครับวันนี้ให้เรทราคาไปที่ลูกครึ่งควบ2นะครับให้เป็นเรทราคาที่ปลอดภัยนะครับก็เชียร์ได้นะครับชอบจัดขัดสวนได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเฮียอันนี้เป็นของฟรีนะฮะของฟรีแล้วเราก็มาวิเคราะห์กันแบบ คัดเน้นๆให้เลยนะครับไม่ชอบไม่ว่ากันสวนได้เลยนะครับสวนได้เลยนะ ส่วนตรงนี้นะฮะสามารถรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะฮะอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมครับมาเอาในกลุ่มนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มซุปเปอร์ VIP 898 นะครับมาเอาในกลุ่มได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะ อันนี้เป็นการนำเล่นบาคาร่านะครับนำเล่นบาคาร่านะฮะนำเล่นไลฟ์กันสดๆนะครับไลฟ์กันสดๆนะฮะบวก 4 นะครับ แล้วก็มีการแคปให้ดูสกอร์ด้วยนะบวก 5 สวยค่ะ อ่ะก็มีสมาชิกในกลุ่มนะฮะบวกเท่าไหร่ก็มีแจ้งกันมานะครับบวกบวกบวกนะครับเอาแค่บวกนะฮะแล้วก็จะมีช่วงหลังประมาณ5โมงเป็นต้นไปนะฮะจะมีทีเด็ดฟุตบอลของแต่ละเซียนให้มานะครับก็เนี่ยฮะ ตอนเช้าเราก็มาสรุปกันนะครับสรุปกันนะครับเนี่ยฮะในกลุ่มก็มีการพูดคุยนะครับ เช้ามาบอลเขาไพ่สวยๆแล้วก็เอามาแจ้งให้สมาชิกในกลุ่มดูได้เลย สามารถทำกำไรหาค่าอาหารเช้าอาหารเที่ยงสบายๆเลยนะครับกินเต็มกินเต็มนะฮะสำหรับบอลเมื่อคืนสำหรับ เซียนท่านอื่นนะที่ให้มาในนี้นะครับ 2-0 เยี่ยมมากนะฮะขอบพระคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกคนที่ ยังอยู่ร่วมกลุ่มเป็นครอบครัวเดียวกันกับ VR 898 นะฮะอยู่ในสมาชิกกลุ่มนะครับสนใจนะครับสนใจช่องทางเข้ากลุ่มก็ท่านเข้าไปสมัครของ ยูฟ่าโมฟันนะครับท่านก็แจ้งแอดมินไปเลยนะครับว่ามาจากช่อง YouTube เฮียพงษ์นะครับแล้วขอเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะฮะ เข้ากลุ่มฟรีนะครับเข้ากลุ่มฟรีท่านสมัครเพียงแค่100เหมือนที่เฮียสมัครนะครับสมัคร100บาทขั้นต่ำนะอันนี้พูดถึงขั้นต่ำนะ100บาทท่านแจ้งไปเลยฮะแจ้งแอดมินไปเลยให้ดึงเข้าร่วมกลุ่มด้วย ได้เลยนะครับฟรีแล้วเงินของท่านก็ยังเป็นเครดิตที่ท่านสามารถเอามาเดิมพันมาทำกำไรของท่านได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีใครไปยึดเครดิตของท่านนะครับส่วนไลน์ด้านล่างเป็นไลน์ ID ส่วนตัวของเฮียนะครับ PONGVR นะครับท่านสามารถเข้ามาทักมาพูดคุยหรือว่ามาสอบถามกติกานะครับในการเข้าร่วมกลุ่มหรือว่ามาสอบถามทีเด็ดนะฮะยินดีนะครับยินดีช่อง YouTube ช่องนี้เป็นช่องใหม่ๆนะครับเพิ่งเฮียได้เพิ่งสร้างมานะครับ ท่านใดไม่ เหมือนว่ายังไม่มั่นใจสามารถกดเข้าไปแล้วกด sub มาก็ได้นะฮะกด Subscribe ให้แล้วก็ท่านก็กลับไปย้อนดูผลงาน ช่วงหลังได้นะฮะที่ว่าเฮียได้ อัดได้อัพคลิปลงนะฮะผลงานมีนะครับผลงานมีไปดูได้เลยนะครับก็วันนี้ ก็จะลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปผลกันว่าบอลที่เราให้วันนี้เป็นยังไงนะครับก็น่าจะผ่านนะครับวันนี้น่าจะผ่านนะวันนี้คัดมาแบบเน้นๆแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกการเดิมพันนะครับสวัสดีครับ